จะไปก็ไปดีๆ อย่าเผาบ้านนะครับ อย่าเผาบ้าน พฤติกรรมอย่างนี้ ไม่เหมาะสมอย่างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ การปรับปรุงตำแหน่งบริหาร พรรคเนี่ยอย่าไปเชื่อมโยงกับการปรับครม.นะครับทำให้ประชาชน หลงทางนะครับว่าการปรับ ปรับปรุงผู้บริหารของพรรคเนี่ย จะแย่งชิงอำนาจแย่งชิงได้แย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรี ทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่พรรคเนี่ยจะมา ปรับปรุงผู้บริหารปรับปรุงตำแหน่งต่างๆเพราะมันหนึ่งปีแล้วนะครับเห็นความเหมาะสมคนไหนจะเหมาะสมอะไรมีฝีมือขนาดไหนคนไหนเสียสละให้พรรคยังไงนะครับ อย่าไปเชื่อมโยงกับการปรับครม.ครับปรับครม.มี คนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจคือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพรรคไม่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ และดูนะครับบรรยากาศ ชื่นมื่นมากทุกคน แต่คนที่จะโดนไล่ หรือคนที่ จะต้องพ้นตำแหน่งผู้บริหารพรรคเนี่ย ไปออกสื่อให้บุคคลภายนอก คิดว่า สมาชิกเรา ทะเลาะกันมีความขัดแย้งกันแย่งชิงกัน เก็บภาพได้เลยครับออกไปถึงสาธารณชนได้เลยทุกคนแฮปปี้คน เหมือนพี่น้องไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับและอย่าเอาเชื่อมโยงในการปรับครม.นะครับ ส่วนคนดี นะครับ ที่ รองสมคิดพูดว่าคนดีอยู่ไม่ได้อยู่ทางการเมืองไม่ได้เนี่ย ถามกลับไปว่า ท่านอยู่ในสายการเมืองเนี่ย มากกว่าคนอื่นหรือไม่ตั้งแต่สมัย นายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ ตู่หนึ่งตู่สอง นะครับจนถึงวันนี้ ไปดูแล้วว่าใครอยู่นานที่สุดในการเมือง ท่านเป็นคนดีหรือไม่ ถึงได้อยู่นานขนาดนี้ นะครับท่านบอกว่าคนดีอยู่ไม่ได้เนี่ย นะครับท่านอยู่นานที่สุด นะครับ ให้สังคมดูว่าท่านพูดอะไรออกมาเนี่ยต้องรับผิดชอบนะว่า ท่านเป็นคนดีหรือไม่นะครับเพราะคนดีท่านบอกว่าอยู่ทางการเมืองไม่ได้ครับขอบคุณครับ